อยากทราบว่าคนเราเกิดมาทำไมคะท่านอาจารย์
เกิดมาทำไม
ข้อสอง
เดี๋ยวเอาข้อเดียวก่อน
สามสี่
นะเดี๋ยวลืม นะ ถ้าอาตมาถามโยมว่าแดดออกทำไมโยมจะตอบยังไงนะ
<laughs> โยมไม่ทราบค่ะท่านพระอาจารย์
โอ
มีพ้ระอาทิตย์ใช่ไหมคะท่านพระอาจารย์
เออใช่นั่นโยมกำลังบอกว่า แดดมันออกเพราะเหตุปัจจัยถูกต้องไหม ดังนั้นคนเราเกิดมาเนี่ยเกิดเพราะเหตุปัจจัย ดับไปก็เพราะเหตุปัจจัยมันดับ อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดวัชชาถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสัตว์เมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่ อะไรคือเหตุปัจจัยของการได้กาย